กลัวโจรปล้นจังเลย
มีศาลแล้วนี่คือศาลนาคีอำเภอของเราราชบุตรพานุวัฒน์เดินทางไปเมืองพระกุมารก่อน
เดินดีๆระวังโจรปล้น
เออไม่มีหรอก พวกเจ้าเป็นใครมาขวางหน้าเราไว้
เรานามว่าพาราดอน
พาราดอนไหนเอ้า
พลาดอน มึงพลาดอนเหรอ
พาราดอนไหนเนี่ย
ที่กูมาวันนี้กูต้องการชีวิตไอ้พาราดอน
เฮ้ย
ไอ้คนละเรื่อง
มึง
หน้าผาอยู่ไหนกูจะต้องโดดหน้าผา
โหมึงนี่จะเป็นพระเอกอย่างเดียวเลยนะ
เว้ยเจ้าเป็นใครกัน
นี่คือการปล้นทรัพย์สินเงินทองกูไม่ต้องการต้องการเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือชีวิตของมึง
บังเอิญ ระวังตัวรู้ได้ไงอ่ะ
เคยดูลิเกมันเล่นกันอย่างนี้
นี่คนไหนกันวะไอ้พานุวัฒน์ไอ้มึงจงชี้ชัดบ่งชี้
เป็นใครกันแน่
มีของมาเซอร์ไพรส์จากใจของพี่ เป็นของที่มีคุณค่า
ของที่จะให้จากใจคือดาวที่กูนั้นละ ไว้คง หากคิดโต้แย้งจะแทงให้จม เมื่อเองถูกคมดาบข้า
เอา
จึงยอมเถิดหนาชะตาลิขิตขอมอบชีวิตมึงมา
ไม่
รับรางวัล จากพี่ชายเป็นของขวัญปีใหม่ นี่ครับขอบคุณพี่ชายครับเป็นออก
เพราะเราไม่รู้เจตนาที่พวกมันมามุ่งหมาย
ก็กูว่าพาชีวิตมึงไง
พวกเจ้าขุนเคืองเราเรื่องอะไร หรือใครสั่งให้มาฆ่าเพราะเราไม่รู้สาเหตุ เราอยากรู้เจตนา
ไม่ต้องรู้มากฆ่ามัน
ระวังตัวด้วย รัชดา
ฆ่ามัน
ระวังตัว
ฆ่ามัน ไม่ฆ่า
อาจจะไม่สู้นะยืนแอคอย่างเดียวเลย
รัชดาช่วยด้วย
ฆ่ามันฆ่ามัน
กูฆ่าใครไม่ได้กูเป็นพระเอก
ไป
เอ๊ะ โอ้เด็กสั้นคุณปนัดดา เอ้าเฮ้ย
ไปเว้ย
ช่วยด้ว
ไอ้เต๋า
ฮะ
มึงเล่นอะไรมึงอ่ะ
ทำไม
กูกูต้องต่อยมึงเนี่ยมึงมาช่วยมันใช่ไหม
เออมาด้วยกัน
กู อ่ะแล้วมึงต่อยกูเรื่องมันจะไปยังไงอ่ะ
เขาไม่ได้บอกให้กูชนะเหรอ
กูต้องชนะมึงนี่กูจะฆ่ามัน
อ๋อ โทษทีโทษที
เอ้า
เอาไหมเอาไหม
เล่นใหม่เลยเดี๋ยวกูต่อยหน้ามึงนะ
เออ
กูยังไม่ทันต่อยเลย
ฉลาด
เก่งมากนะมึงอ่ะเพราะฉะนั้น
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจเฮ้ยตำรวจ
เฮ้ย
มาแล้ว ไอ้ตีนี่มาแล้วตำรวจ ตำรวจตำรวจตำรวจ มาแล้วมาแล้วพอดีเลย
ไปแล้ว
พกมีดนะ
ไม่น่ากลัวว่ะ
โอ้โหกลางวันแสกๆเอากันแบบนี้เลยเหรอ
เออ โวยไม่ได้หรอกน่ากลัว
อะไรวะ
ไม่มีใครลอกล่านมึงนี่แน่
เออ จะออกไม่ออกกูก็ลุ้นอยู่นะ โอ้โห
ไม่ นอนแม่งเลย โอ้ดื้อจริงๆเลยลูกไอ้พ่อจังไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ทิ้ง
เฮ้ยใครวะ
ใครวะนะใครมีคนนอนเนี่ยสงสัยโดนทำร้ายแน่เลยวะ
เฮ้ยดูดิ ผมว่าตายวะ
โอ้โห
ตายปะวะ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เพชรนินจินดาเต็มตัวเลย
โอ้โหวุบวับวิบแวบไปหมด ไอ้ห่าไอ้ท้องไม่มั่นใจว่าตายยังวะหัวตาย
เดี๋ยวดูชีพจรนะ
ลองจับดูดิ
เออตรงนี้ตรงนี้เลย
เออเป็นไง
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ยังเต้นอยู่ยังเต้นอยู่
รอ
ไอ้ไอ้คนนั้นน่ะดูดิ
ไอ้หนุ่มเฮ้ยเดี๋ยวกูจับชีพจรก่อน
เออดูเลยดูเลย อืม ตายอ่ะ
ไม่ หาเส้นไม่เจอ โอ้โห ไอ้นี่ไม่มีชีพจรแล้ว
เต้น มันไม่เต้นเลย
ไม่รู้เหมือนกันนะแป๊บนึง เฮ้ยไอ้
เจอยังเจอยัง
น่าจะรอด
รอดเลย
ไอ้ชีพจรเต้นตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เฮ้ย เออรอดก็ดีนะชีพจรเต้นก็ดีแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มึงไม่เห็นเลยเพชรนินจินดาเต็มตัวขนาดนี้
ทำไม เห็นเนี่ย
เอา
ทำไม
เอาไปฆ่ายังไง
เฮ้ยเอาไปฆ่าจะบ้าเลย
เออ
ไม่ใช่ขโมยนะ
เอานี่มึงคิดดูให้ดีนะไอ้ทองนะถ้าเกิดว่ามึงกับกูไม่เอาคนอื่นไม่เห็นเขาก็ต้องเอาเสียดายตายห่าเลย มึงเชื่อกูดิ
เอาไปฆ่า
จะได้สักกี่ตังค์วะ
มึงไม่อยากมีบ่อกุ้งเลย หืม
เออวะ
บ่อกุ้ง
พ่อกุ้ง
มึงท่องไว้เลยบ่อกุ้งบ่อกุ้ง
พ่อ
เน้น
พ่อเลย
เฮ้ย ไอ้แท่งๆนี่อะไรวะ
อะไรวะ
ดูดิ
กูไม่เคยเห็นวะรูปร่างแปลกๆชอบคน
แปลกตาเหมือนกันเว้ย
อะไรวะ
ลองดูดิ
ไหนไหนเฮ้ย
คืออะไร
ทองม้วนเหรอ
ลองแดกนี่แดงเพชรขนาดนี้
เอามันม้วนมาเนี่ย
มึงม้วนไหน มึงรู้แล้วมึงเอาออก
เฮ้ย มีตัวหนังสือด้วย
เออมึงลองอ่านดิ
ข้าพเจ้า
เออ
สิงหราช
อืม
ข้อฝากลูกชายพานุวัฒน์
พานุวัฒน์
กับมหาดเล็ก รัชดา
ป้ายนี่ชื่อมันอยู่กรุงเทพ รัชดา
ให้ธรรมราชาดูแล
เออ
เพื่อเข้ามาอภิเษกสมรสกับอารยา
อืม
ข้อยืนยันว่าบุคคลทั้งสองนี้คือตัวจริง ลงนามสิงหราช
เฮ้ย เจ้า
เป็นเจ้าเลย
ไอ้เจ้า
เอาไงอะ
นี่
เรียกตำรวจไปตำรวจ
ไม่ต้องเฮ้ยมึงจะแหกปากทำไมที่พาย
ก็เจ้าโดนทำร้ายแล้วก็ฟ้องตำรวจไง
มึงฟังกูก่อนตอนนี้เป็นตายเท่ากันแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้อย่างนี้นะกูว่าเสียโอกาสตายห้าเลย
มึงคิดอะไรเนี่ยไอ้ทิ้ง
เอาไอ้ทองนี่เรามีเอกสารอันนี้ใช่ไหมเราสองคนก็ปลอมตัวเป็นเจ้า
มันจะดีนะ
เหรอ
เออมันจะดีเลย
เออจะเสียดีมึงเชื่อกูเราเข้าไปแต่งงานใช่ไหมพอเราได้เป็นลูกเขยเจ้ามึงก็โกยเงินโกยทองกลับมาให้มาซื้อหม้อกุ้งกูซื้อเป็ด
เออ
เออ
แล้วมึงจะไปบอกใครนะ
ไม่บอกใครหรอกมีมึงกับกูนี่แน่เดี๋ยวมึงเป็นมึงเป็นใคร
กูเป็น พานุวัฒน์แล้วกัน
เออพานุวัฒน์เดี๋ยวกูเป็นไอ้รัชดา มึงเอาเลยมึงแค่เลย
มึงอยากอยู่กรุงเทพเลย
เออนั่นแหละกูรู้แล้วกูเปลี่ยนก่อน
เปี้ยงเปี้ยง
ถอดให้หมดเลย
เปี้ยงก่อนเปี้ยง
เอาออกพายปล่อยไปนี่เสียดายโอกาสไปห้า
อ๋อ
เอาเอา ไอ้นุ่ม ไหวไหมนี่
โอ้ทำไมไล่จังเลย
ถอดออกหมด
เดี๋ยวมาช่วยมาช่วยกูก่อน
อะไรของไอ้คนนี้เหรอ
เออ
แกะไม่ค่อยเป็นด้วย ให้ลำบาก
ให้อะไรมาเยอะแยะ
กูเป็นเจ้าแล้วลำบาก ชู่ชู่อะไร นี่เอาให้แม่งสลบต่อ
เออ
ทิพายนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางไว้ก่อน
แล้วเอาออกให้หมด
ได้
นี่กูเอง เอาออกออก
เพื่อนเรียกนะ ขอโทษโทษ
โอ้
ควาย โอ้ โอ้
อะไรวะ
นี่ทีหลังก่อนจะออกมาเล่นนะแตะรู้จักแตะไหม มึงรู้จักเขามาแตะเปล่า เออนี่ถ้าไม่รู้จักเขามาแตะมึงปรึกษาอีดอกเด่น
โอ้
ทำไมเขารู้เลย
เออนั้นน่ะพันไม่รอบเอวแน่
โอ้โห
ไอ้ไอ้ตัวนี้มึงเอาเปล่า อันนี้เปล่าเอามึงมีเนาะโอ้เอาเอาดึงดึงขึ้นมึงรู้สิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้โห เละเละเละเลย
เอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้โห ที่ไหนเนี่ย
อยากจะรู้จังใครให้เรื่องลำบากชิบหาย
เออ กูต้องใส่นะเฮ้ยเฮ้ยอีกคนนึงนะ
ไอ้นั่นเลอไอ้นั่นกูเอง
เออเออ เออทอดหมดแล้วแค่นี้ก็พอ
เออ ฝืนฝืนเลย
เฮ้ยคืน
โอ้โห
หัวพี่เขาจะเจ็บปวด
โอ้
ให้เขาหลับไปดีแล้ว
โอ้ มึงเป็นคนดีจริงนะไอ้ทีน
เอาละ
หมดแล้ว
มึงชอบปะล่ะ เดี๋ยวมึงชอบกูทำให้ไม่คิดตังค์
ทำอะไรวะ
ไม่เดี๋ยวกูจะนวดให้มันไง จับให้มันเออถอดออก
ทอดสิ เป็นคนละพ่อ
โอ้กูไม่ได้มึงไปว่าไอ้คนให้เรื่องนู้น
พ่อพ่อ
เล่นตามไปตาย
โอ้โห
จึงบอกให้พ่อ ที่พายนี่ยังไม่ตาย ไม่ต้องมาเสือกหรอกกูรู้ เล่นนะกูรู้ นี่ เดี๋ยว
เออ
เขาทำกับเพื่อนมึงยืนมอง มึงไม่ช่วยกูเหรอ
เออ กูคิดว่ามึงโทรศัพท์ไปเลย
โทรศัพท์อะไรให้เต็มหน้าขนาดนี้
เออไม่เห็น
นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรวะ
เอาปลอมตัว ให้เล่นแค่นี้เล่นไม่ได้ไง เออ ไอ้หนูทำไมจูโดลูก
พ่อเสื้อพ่อเสื้อ
ปวดหัวจังเลย
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ไส้น้อยชิ้นดีวะ เออทำไมกูกูรู้จังเลย
อันนี้เดี๋ยวกูแต่งตัว
แล้วแล้วแล้วถ้าใครเรียกให้รางวัลจะลุกมารับ
เออ
ไม่รู้ว่า ควายนี่รู้มากเปลี่ยนที่ตายด้วย
เฮ้ย
ฮะ
ต้องเพี้ยนเลยวะ
เปลี่ยน
เพี้ยนเลยอ่ะ
เอาเอาของมึงให้มัน
ฮะ หาได้
มึงทอดพวกมึงเอาของมึงให้มันใส่ไปนี้ก่อน เห็นว่ากูแต่งให้ ถอดกางเกงถอดเสื้อให้หมด
พอแล้ว
กูรู้เนี่ยเดี๋ยวพอเล่นครั้งเนี้ยเดี๋ยวงานต่อไปเขาก็ขอเรื่อยๆ
ไม่พูดเรื่องอื่นเลย เอาละอรัญญาก็มาวางอยู่นี่
อย่า
เอาเอาไปแล้ว
ได้
แป๊บแป๊บ
พระเอกที่ไหนแล้วจะมาทอดผ้าทอดพอในเห็นเสียผ้าพด
เดี๋ยว
ทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงทอดกางเกงวันนี้ใส่กางเกงในมาเปล่า
ใช่ใช่
เฮ้ยกูยืนบังมึงทำไมกูอายตัวเองวะ
มันก็บังไปทั่วเลย เฮ้ย ไอ้พูดเนี่ยไอ้พี่ ไอ้พี่
ยุงมันกัด
พี่มันพูด
แต่ยุงมันกัดกูกลัวมันกัดมึง
มันก็บังดีๆสิ คนเขาเห็นกันหมดแล้วเนี่ย
เออมึงก็ทอดดีๆนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะรู้
เฮ้ย
เอายังเรา
มันจะได้เปลี่ยนเลยเนี่ย
กูกลัวมันฟื้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ทอง
ฮะ
ตูดแล้วเนี่ย เฮ้ยแต่แป้งนะคนเราอะ
โอ้ ทำไมวะ
ตูดไม่ได้ทำอะไรกับมันก็ด้านได้มัน
เออเออ
อ๋อ เฮ้ย ไม่พูดไม่พูด
มันร้องกูกลัวมันฟื้นไอ้ทองเมื่อกี้มึงใช้อะไรค้ำวะ ไม่ผ้ามันร้องใส่กระโปรง
ไม่ ไม่ อันนี้
เออ
เอง
ใส่กางเกงเนี่ยใส่กางเกง
ข้างในวะ
ใส่แม่งไปก้อนมึงเชื่อกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เชื่อมึงก่อนดิเออมึงใส่ใส่กางเกงแล้วเออนั่นแน่ แม่โอ้ยนี่เขาตัดมาพอดีไซส์มึงเลย
พอดีเลยเลย
เออถอดเสื้อมึงถอดเสื้อก่อน แม่ ทำไมไอ้นั่นยิ่งนอนยิ่งยังไงก็ไม่รู้เนี่ย เออบักกักเลย เอาใส่เสื้อใส่เสื้อเอาใส่เสื้อ ใส่เสื้อให้เรียบร้อย มันไม่เคยดูเนาะ เออใส่เสื้อเออนั่นแน่
เนี่ยโอ้โหมีตังค์ด้วย
โอเคแล้ว
เออ
เดี๋ยวกูรูดให้
เนี่ย โอ้พอดีเลย
เฮ้ยกูว่าเจ้านี่ไซส์เดียวกับมึงว่ะ
เออ
เทียบ ใส่หัวด้วยเออนี่เนี่ย
เออ ไม่ไม่ เนี่ยนะ
เออมึงใส่คอไปแล้วเอ้ยนี่โอ้ สง่างาม อย่าลืมเข็มขัด ประคองไว้ประคองไว้
พอดีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ก็มัน เก็บไว้ตรงนี้
เฮ้ย
ถึงตากู
พอดีป่ะ
พอดีที่สวย
พอดีเลย
สง่า
กูใส่กู
เอาเอาเอานี่เอานี่ไปเดี๋ยวกูเปลี่ยนของกูมั่งมึงบังให้กูหน่อย
ให้ไป
บังให้กูก่อน
ไปไป นี่ ไม่โดนอะไรเนี่ย
นี่มึงปวดคอป่ะไม่กูถามจริง บังให้กูหน่อย นะ กูจะทอดแล้วนะ
เออ ตัวเดียว โอ้ยหัวเลย หัวหัว หัวกูแล้วมันว่า
ทีหลังทอดก่อนอย่าเพิ่งใส่ รู้เปล่า มึงจะอายเขานะ ทอดทอด
ยังไม่ใส่อีกเลย
ไอ้ทอง
อ่ะ
เขารู้หมดแล้วว่ากูขี้เยี่ยวไม่รู้สึกอะไร
มึงใส่เป็นเพื่อนน้องบิงเลย
ใส่ไม่ได้ไปทอดก่อน
ใช่ใช่ มีใครมา
เอาเนี่ย
เออ
เออเนี่ยเดี๋ยวคนเห็นหมด
เออบังอยู่ไม่เห็นหรอกเราสบายใจแล้ว
ขอบคุณมาก
เออไม่เป็นไร
ทีหลังไม่ต้องห่วงกูนะ
ได้เสมอได้เสมอ
ไพ่เมียกูอายมุดพะวงไปแล้ว เดี๋ยวกูใส่เอง
เรียบร้อยนะ เฮ้ยเนี่ย ชุดเราอะ เอาไอ้นี่เลย เฮ้ยอันนี้เฮ้ยลืมแล้ว
เก็บไว้
เฮ้ย ทำไมกูเดินไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิม
มึงเป็นยังไงเล่า เอาไปนี่เอาเดี๋ยว เอาเอาเอาเดี๋ยว
ไปเลยนะเมืองไปทางไหน
ไม่รู้เดินไปก่อน
พานุวัฒน์นะ
เอาประพันธ์ไว้กู
รัชดา
มหาดเล็กรัชดา
ไปไปก่อนมีคนมาแล้ว
คนมาไปก่อน